วันนี้เราจะมาเล่ากันนะคะว่า ทำไมนะคะ ปุ๊กถึงตัดสินใจที่จะทำ เบเกอรี่นะคะ แบรนด์ Superjoy Bakery เริ่มแรกเนี่ย ปุ๊กเป็นคนชอบกินขนมเนาะ แต่ค่อนข้างกินขนมที่แบบเน้นสุขภาพเป็นหลัก เพราะว่าปุ๊กก็ออกกำลังกายด้วยดูแลเรื่องสุขภาพด้วย คราวนี้ขนมที่ปุ๊กชอบกินก็คือตัวนี้กาโนล่า จริงกินแบรนด์ไหนก็ได้หมดนะ ไม่ได้เกี่ยง แต่ว่าพอกินแล้วอ่ะรู้สึกว่า เออทำเอง แล้วก็ทำกินเองรู้สึกแบบอร่อยแล้วก็สบายใจกว่า เราก็เลยทำ พอทำเรารู้สึกว่า เฮ้ย มัน มันดีอ่ะ แล้วมันก็ดีกับสุขภาพด้วยอ่ะ ก็เลยอยากให้คนอื่นอ่ะ เออ แชร์ แชร์สิ่งดีๆไปให้ ให้คนอื่นกินอ่ะ ก็เลยมีคอนเซปต์ว่า เอ้ย เราทำขนมขายมันน่าจะดีนะ น่าจะดีกับตัวเราเองที่ชอบด้วย แล้วก็ทำให้คนอื่นด้วย อันนี้คือเป็นที่มาจากตัวกาโนล่าเนี่ย เป็นหลัก หลังจากนั้นก็เป็นพวก เอ่อ พวก เอ่อ ขนมพวก คุกกี้ธัญพืชเนาะที่มันคล้ายๆกัน พวกนี้จะเป็น plant based ก็คืออันเนี้ย ทำไมไม่เอาเต็มๆมาให้สวยๆ คือปุ๊กค่อนข้างเรียวนะ เออ เพราะว่าปุ๊กอยากให้เห็นจริงๆว่าปกติชีวิตปุ๊กก็กินอย่างเงี้ย เออ บางคนแบบอาจจะ เออ อาจจะเพื่อการโฆษณาว่ากินแบบไหนปุ๊กก็ทำให้ดูนะ แต่จริงๆแล้ว ปุ๊กกินอย่างนี้เลยนะ เราไม่กินกับนมอะไรอย่างเงี้ย กินตอนแบบไปทำงานบ้างหิวบ้าง ก็หยิบขึ้นมากิน แล้วมันกินได้จริงๆ คือมันแบบมันกรุบๆกรอบๆอ่ะ คือไม่จำเป็นต้องใช้แบบ ตัวช่วยเสริมอ่ะ พวกนมหรือว่าโยเกิร์ตเลยอ่ะ ลองไปดูก็ได้ แล้วก็อย่างที่สำคัญอย่างที่สองนะ คือต้องบอกว่า ปุ๊กมาในสาย การพัฒนาด้วยนะ อย่างแรกปุ๊กพัฒนาในเรื่องของ เอ่อ ความรู้เนาะ ก็เป็นเรื่องทั่วไป เรื่องทางด้านอารมณ์ เราก็มีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา ส่วนอันที่สามอ่ะ มันจะค่อนข้างที่จะเป็นกลุ่มโดยเฉพาะ มันก็คือ การพัฒนาด้าน spiritual หรือว่าจิตวิญญาณนี่เองนะ ตรงเนี้ยก็คือที่ปุ๊กบอกว่า เอ้ย ทำไมหน้าเราเด็กหรืออะไรเงี้ย เพราะเรา เรานั่งสมาธิแล้วเราก็คุยกับตัวเองทุกวันว่า เฮ้ย ความจริงเราเราเกิดมาทำไม แล้วเราทำเพื่ออะไร มันก็เลยแบบเป็นคำตอบนี้ไง ว่าเราทำมาเพื่อ แชร์สิ่งดีๆให้กับผู้คน แล้วแชร์อะไรที่เราชอบ เนี่ยแหละ ตัวนี้แหละคือ passion ที่ปุ๊กรู้สึกว่าปุ๊กแชร์แล้วปุ๊กใช่ ปุ๊กก็เลยทำ ก็เลยรู้สึกว่า เออ ต้องมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเพราะอะไรที่ปุ๊กแบบมาอยู่จุดนี้ แล้วก็ที่มันพิเศษกว่าขนมทั่วไปก็คือว่า ปุ๊กให้ใจมากๆ แล้วก็สิ่งที่ปุ๊กใส่ลงไปในเนี้ย มันคือพลังงานที่ไว้ค่อนข้างสูงมาก ใครที่คือลูกค้าปุ๊กอะ ก็คือคนที่ใช่ พลังงานที่ใช่ แมทช์กับปุ๊กถึงได้มาเจอกัน โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ ที่สนับสนุนแล้วก็มาเจอกันตรงนี้นะ รักทุกคนนะ